วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูกล้อง vstarcam CS เก้าสิบเก้าPRO X five นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องภายนอกกันน้ำได้ที่สามารถซูมได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นความคมชัด ห้า ล้านพิกเซล ขนาดภาพ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบพี นะครับ รองรับ Wi-Fi ห้าจี ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นเลนส์ Optical Zoom นะ เป็นกล้อง vstarcam ที่สามารถซูมได้เป็นเลนส์แบบ Optical เดี๋ยวผมจะแกะกล่องเอาตัวจริงมาให้ดูกัน เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ตัวนี้เป็น body สีดำนะ เดี๋ยวจะให้ดูเลนส์ครับ เลนส์ optical นะครับ เป็น optical zoom นะ เป็นความคมชัด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ มีระบบไฟ LED แล้วก็ไฟอินฟราเรดนะครับ ได้ทั้งภาพสีแล้วก็ได้ทั้งภาพขาวดำนะครับ ซูม optical คุยตอบโต้กล้องได้ บันทึกได้ทั้งภาพและเสียงนะครับ ผม support SD card ได้มากสุดถึง สองร้อยห้าสิบหกจิกนะตัวนี้ CS เก้าสิบเก้า Pro X five นะครับ เป็นกล้องที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะ หมุนได้นะครับ ตัวนี้เวลาซูมไม่อึดอัดนะ ชัดมากทั้งกลางวันกลางคืนแล้วเป็นเลนส์ optical ด้วยนะครับ เป็น optical แท้ๆนะ สังเกตว่าเลนส์ตัวเลนส์ใหญ่มากนะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวอย่างภาพนะ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างภาพจากกล้องเลนส์แบบ optical zoom นะครับ ข้อดีของ optical zoom คือมันสามารถบันทึกในขณะที่เราซูมภาพได้ด้วยนะครับ เวลาเราซูมเข้าไปแล้วมันจะบันทึกขนาดภาพที่มันกำลังซูมอยู่ได้เลยนะ ในขณะที่เลนส์ปกติเนี่ย เวลาเราซูมเข้าไปมันจะไม่ได้ภาพที่เป็นภาพซูมนะครับ เวลาดูภาพย้อนหลังนะ แต่ถ้าเป็นเลนส์ optical เนี่ย มันจะได้ภาพที่เรากำลังซูมอยู่ขณะนั้นที่เราแบบชอบเหลี่ยมนี้ มุมนี้ซูมขนาดนี้ มันจะบันทึกภาพได้แบบนี้เลย อันนี้คือข้อดีของเลนส์ optical zoom นะครับ เวลาบันทึกภาพมันจะได้ภาพแบบซูมด้วยนะ ถ้าเป็นเลนส์ทั่วไปจะบันทึกภาพแบบซูมไม่ได้นะ พอเวลาเราไม่ซูมเราจะได้ภาพมุมมองที่กว้างมากๆนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีของตัวซูมรุ่นนี้นะ มันสามารถซูมได้ ห้า เท่านะครับ ซูมได้ ห้าเอ็กซ์ นะ แล้วก็บันทึกภาพในขณะซูมได้ด้วยนะ ใช้งานไม่อึดอัดแน่นอนนะครับ มุมมองเลนส์ที่ไม่ซูมก็กว้างนะครับ เวลาซูมเข้าไปก็ได้ภาพที่คมชัดนะ เพราะตัวเลนส์จะเป็นแบบ auto focus นะครับ ประมาณนี้เลยภาพที่ได้นะ ใช้ดีมากนะครับ กล้องรุ่นนี้ ใครสนใจสั่งซื้อเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ